เข้าสู่ช่วงเวลาของ AEC Biz Plus ค่ะ Money สามร้อยหกสิบ นะคะ วันนี้เนี่ยพามาเจอของกินอีกแล้ว ใครๆก็บอกว่าที่ชาพามาทีไร <laughs> มาร้านของกินทุกที มันก็ใช่ทางจริงๆนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าค่ำๆแบบนี้เนี่ยลองมาเปิดหูเปิดตาค่ะ เพราะว่าเราจะมีวันหยุดอีกเยอะเลย ลองดูนะคะว่าวันไหนเราจะพาครอบครัวมาที่นี่ได้บ้าง ร้านตำแหลก อยู่กับตัวแทนเจ้าของร้านนะคะ สวัสดีค่ะพี่หวาน
สวัสดีครับคุณนิชาสวัสดีครับ
คุณหวานเนี่ยเป็นต้องบอกว่าคนที่ดูแล operate ทั้งสิ้นตำแหลกสี่สาขา
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมคะก็นับว่าโอ้โหบริหารจัดการนี่ตัวเป็นเกลียวต้องพยายามไปดูทุกๆสาขาให้ครอบคลุมแต่ว่าอยากที่จะให้เล่าที่มาก่อนสำหรับตำแหลก
ถูกครับ
เพราะว่าเราได้ยินโอ้โหนานมาก สมัยหนึ่งอดีตดาราชื่อดังท่านหนึ่งมาเปิดร้านตำแหลกก็คือคุณวีนัสมีวัน
ครับ ใช่ครับ
ผมเธอสวยมาก <laughs> ยังจำได้นะคะ
รีจอยครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็พอถึงวันนี้โอ้โหกิจการของเธอต่อยอดมาไกลมากๆ พี่หวานเล่าความเป็นมาเป็นไปให้ฟังหน่อยค่ะ
ครับเธอชอบอาหารที่เป็นอาหารไทยอีสานอยู่แล้วนะฮะ
อืม
ก็เลยเกิดความคิดว่าเอ๊ะเราก็ไปกินแล้วมันก็อร่อยแต่ถ้าเกิดว่าเราเอามาประยุกต์ทำกินเองมันจะอร่อยกว่าไหมก็เลยเอามาทำกินที่บ้าน
ค่ะ
สรุปก็เพื่อนๆมากินมาโอ้โหอร่อยดีจังเลยก็เลยเกิดไอเดียขึ้นมาเปิดร้านเล็กๆขึ้นก็เลยเป็นธุรกิจครอบครัวกันขึ้นมาครับ
ค่ะ
จากนั้นก็หลายปีถัดมาก็เกิดการต่อยอดมาเป็นร้านสาขาหนึ่งเสร็จแล้วก็พอเจริญเติบโตขึ้นมาแล้วก็ขยายสาขาได้สี่สาขาแล้วก็บริหารจัดการโดยธุรกิจในครอบครัว
อืม ค่ะ
เป็นธุรกิจครอบครัวมีพี่มีน้องมีอะไรพวกนี้แหละก็มารวมตัวกันสร้างเป็นระบบขึ้นมาก็เลยเป็นการบริหารจัดการสี่สาขาพร้อมครัวกลางขึ้นมา
ค่ะ อ๋อ
เพื่อที่จะได้ส่งวัตถุดิบออกสู่สี่สาขาเพื่อให้เสถียรในเรื่องของรสชาติและก็ความสดใหม่
โอ้เยี่ยมเลยนะคะสี่สาขาตรงนี้มีสาขาตรงไหนบ้างคะ
ครับ สาขาที่หนึ่งก็คือที่นี่ครับเดอะพาซิโอแล้วก็สาขาที่สองจะอยู่ที่เดอะปัญญาวิลเลจครับหมู่บ้านปัญญาครับสาขาที่สามอยู่เกษตรนวมินทร์นวมินทร์ซิตี้อเวนิว
ค่ะ อืม อา
สาขาที่สี่อยู่ที่เดอะคริสตัลค่ะ
ค่ะก็จะจับทางย่านตรงนี้ไว้เลยนะคะก็คือค่อนข้างจะเป็นกลางเมืองแต่ไม่กลางมากมาชานๆหน่อย
ฮะ ใช่ใช่ครับใช่
ก็รองรับลูกค้าครอบครัวเลยไหมคะ
ครอบครัวแล้วก็ออฟฟิศฮะ
อืมนะคะแล้วที่น่าสนใจคือเขาบอกเขามีครัวกลางก็แปลว่าเราเหมือนมีโรงงานโรงงานย่อมๆโรงงานหนึ่ง
ใช่ครับ ใช่ ถูกครับ
ที่มีวัตถุดิบครบทุกอย่างที่เราขาย
ใช่ครับใช่ใช่
อ๋อค่ะแล้วเรานำเข้ามาจากที่ไหนบ้างคะ
เอ่อจริงๆแล้วเนี่ยครัวกลางเราเนี่ยคือการปรุงก่อนที่เตรียมปรุงก่อนที่ขึ้นจะเอามาเป็นเป็นสำเร็จรูปที่จะให้ลูกค้าร้านอย่างไก่ไก่เราจะเป็นอบโอ่งเราก็ปรุงจากที่โน่นเลยแล้วก็ส่งเข้ามา
ค่ะ อ๋ออืม
อ่าอย่างพวกผักต่างๆเนี่ยเราจะมีทีมงานของเราเนี่ยออกตลาดเอง
ค่ะ
ผักปลาหมูอะไรต่างๆเนี่ยออกตลาดเองเพื่อที่จะได้สดและใหม่แล้วเข้าที่โรงงาน
อือฮึๆ
โรงงานก็ผลิตแล้วก็ออกวันต่อวัน
โอ้โฮ
อ่าเราจะควบคุมกับตรงเนี้ยเพื่อให้ความสดแล้วก็รสชาติให้มันเสถียรนะครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นทุกวันจะมีรถจากโรงงาน สามสี่คันไปตามสาขาต่างๆหรือไม่ก็
ถูกครับ ครับ ใช่ครับใช่
สามสี่ เที่ยว
ใช่ครับ
วิ่งเอาของมาส่งให้ครบ
ถูกครับถูก
ต้องตุนเยอะมากนะคะเพราะว่าคนเราเยอะทุกสาขาเลย
เอ่อมันเป็นการบริหารจัดการที่ลงตัวครับมันเป็นอะไรที่ลงตัวมากกว่าเริ่มต้นที่สาขาแรกคือสาขามีอยู่สาขาหนึ่งมันก็เป็นบริหารจัดการอีกแบบหนึ่งพอขยายสอง
อืม
สาม สี่ปุ๊บมันก็ตาม step ครับ
ค่ะ
ฮะ
สี่สาขาแล้วจะมีสาขาที่ห้าไหมคะ
มีครับแน่นอนมีแน่นอนครับ
มีแน่นอนแน่นอนอื้อฮือแล้วยังทำกันเป็นครอบครัวเหมือนเดิม
ถูกครับ
ทำกันเองนี่แหละเพราะว่าเราบริหารจัดการได้
ครับ ใช่ใช่
ไม่สนใจขายแฟรนไชส์เลย
เอ่อเรื่องนั้นยังยังไม่ได้คุยกันเลยครับ
<laughs> อาเห็นไหมคะ
อืม คุณเปิ้ลเธอกลัวอย่างเดียวว่าถ้าขายแฟรนไชส์ไปกลัวอาหารจะเพี้ยน
อืมกลัวรสชาติจะเพี้ยนใช่ค่ะ
และจะเสียชื่อเธอครับ ตอนนี้เธอค่อนข้างจะ fix มากเรื่องเรื่องนี้
คนไทยช่างสังเกตมากต้องนับถือเธอเพราะว่าเธอก็เป็นคนหนึ่งที่มาจากสายบันเทิงแต่ประสบความสำเร็จมากๆเลยแล้วก็
ใช่ครับสิบสิบกว่าปีฮะสิบเจ็ดปีครับ
สิบกว่าปีแล้วอื้อฮือสุดยอดชื่อชั้นนี่ไม่ต้องห่วงเลยจะมีแต่ห้างมาขอให้ขึ้นไปอยู่ <laughs> นะคะมาถึงตรงนี้แล้วเมนูเด็ดๆของตำแหลกล่ะคะคืออะไรบ้าง
ถูกครับถูก จริงๆแล้วอาหารของร้านตำแหลกเนี่ยมันจะเป็นอาหารไทยอีสานที่อ่า คุณเปิ้ลเธอจะ ประยุกต์มาเพื่อที่จะให้คนทุก ทุกทุกภาค
อืม
เป็นอาจจะเป็นต่างชาติฝรั่งก็สามารถรับประทานได้
รับประทานได้
ใช่ครับอ่ารสชาติจะเป็นกลางๆนอกจากว่าอ่าอ่าลูกค้าที่ต้องการที่จะกินรสจัดรสเผ็ดอะไรเพิ่มเติมเขาถึงจะระบุไว้กับตรงนั้น
อ๋อ
แล้วเมนูอาหารที่เด็ดๆก็คือจะเป็นอ่าตำซะนะฮะอ่าตำซะปูปลาร้าจะเป็นใส่ถ่านนะครับ
ตำซะเป็นยังไงอะคะ อา
อาจะเป็นใส่ถ่านแล้วก็เป็นส้มตำแล้วก็มีเครื่องเคียงรวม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 ครับ
อ๋อ
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือออเดิร์ฟออเดิร์ฟตำแหลกซึ่งเอ่อ อาหารที่อยู่ในออเดิร์ฟจะเป็นไส้กรอกอีสานมีคอหมูย่างไส้กรอกนี้เราก็มีโรงงานผลิตทำเองหมดเลย
อืมโอ้เหรอคะโรงงานผลิตไส้กรอกเองด้วย
ใช่ครับ ไส้กรอกอีสานหมู
ยอด
หมูแดดเดียวแหนมเอ็นข้อไก่แหนมปีกไก่อะไรพวกเนี้ยนะฮะเราก็ผลิตเองโดยเราไม่ได้ใส่สาร
อืม ค่ะ
เร่งอะไรเลย
อา
ครับ แล้วก็มีอีกเมนูหนึ่งก็คือแกงผักหวานเห็ดเผาะ
อืม
เห็ดเผาะนี่แหละเห็ดกลมๆ
ค่ะๆ
ครับทีนี้ลูกค้ามาก็จะสั่งกันเยอะปลากระพงทอดน้ำปลา
อืม
ฮะอะไรประมาณนี้ไก่อบโอ่งฮะอาหารจะหลากหลายมากครับ
อืมอันนี้ก็มีชื่ออยู่แล้วสำหรับไก่อบโอ่งนะคะปลากะพงก็อาจจะมามาแนวกลางๆบ้างก็ผสมผสานกันไป
ครับ ถูกครับ
นะคะแต่เท่าที่เห็นก็คือว่าลูกค้าชอบเหลือเกินถูกปากถูกใจยิ่งสาขาชานเมืองมากๆร้านใหญ่มาก
อาครับ
<laughs> ลูกค้าแบบ request ขอพื้นที่กว้างๆโต๊ะเยอะๆเห็นบอกว่าวันจันทร์ถึงศุกร์นี่โอเคเรื่อยๆ
ครับ ใช่ครับ
พี่หวานสบาย
ฮะอย่างที่มองเห็นนี่แหละฮะ
ลูกจ้างสบาย
ฮะเรื่อยๆจัดคิวครับ
แต่ถ้าเสาร์อาทิตย์ปุ๊บ ยังไงคะ แน่นเลย
แน่นเลยครับแน่นเลย
แน่นเลยต้องแจกบัตรคิว
ครับ
เคยเห็นแต่ที่อื่นทำใช่ไหมคะตอนนี้เราต้องมาจัดบัตรคิวคนก็รอกันหน้าร้าน
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่ก็เหมือนกับคนกินอาหารอีสานลุกเร็วไหมคะทานจบเร็วก็ขึ้นเร็วนะคะ
เร็วเร็ว ครับ
มันก็ไม่ได้มีเป็นเซตๆอะไรมาก
ใช่ ครับ บางทีก็มีครอบครัวอาจจะอ่านั่งนานหน่อย
อือฮึ
ในกลุ่มของอ่าออฟฟิศก็รีบกินรีบไปอ่าเราก็เข้าใจเขาอยู่ครับ
ค่ะ อาหารอีสานกระทบบ้างไหมกับเศรษฐกิจที่จะดีไม่ดียังไงกำลังซื้อตรงเนี้ยโดนบ้างไหมคะ
เท่าที่ผ่านมานะครับ เห็นลูกร้านหลายร้านก็พูดถึงผลกระทบเหมือนกัน
อืม
แต่ทางเรายัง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 ไม่ยังไม่ถึงขนาดนั้น
อาค่ะ
อาจจะลดลงนิดหนึ่งอ่าไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อก็ยังถือว่ายังประคับประคองได้ดี
ครับ ใช่ครับ เพราะอาหารเหล่านี้อาหารประเภทเนี้ยคนก็ต้องกินครับ
ค่ะคนไทยยังไงก็ชอบ
เพราะว่าเมนูมันหลากหลายครับเมนูหลากหลาย
อา อาหารรสจัดๆกินกันแบบไทยๆไปไหนก็คิดถึงอาหารไทยนะคะ
ใช่ครับใช่
อาทีนี้ถ้าจะบอกว่าจุดเด่นของตำแหลกคืออะไรมันจะใช่เรื่องของการที่เรามีคลังกลางอาหารอาหารสดตลอดรสชาติไม่เพี้ยนไหมคะ
ครับ ครับ ถูกครับถูก
อา ค่ะ
คำว่าอาร้านอาหารร้านส้มตำเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเราจะมองเห็นเราจะมองเห็นว่ามันจะมีเป็นเพิงหรือเป็นร้านเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีเนี้ยคุณเปิ้ลเธอก็เลยคิดว่าทำอย่างไรเราถึงจะทำให้มันดูดีขยายใหญ่ขึ้นเพื่อที่จะรองรับคนระดับกลางขึ้นที่เขาไม่ต้องการที่จะไปนั่งร้อนๆกับเพิงประมาณนั้นแล้วได้กินอาหารที่มันสดอร่อยครับ
<chuckles> ค่ะ อืม อือฮึ ค่ะ
ประมาณนี้เราก็เลยมีความมีแนวคิดว่าอ้าวเราเข้ามาในห้างเสร็จแล้ววัตถุดิบอะไรต่างๆมันก็เลยกลายเป็นแบบว่าเราจะต้องพัฒนาให้มันดีขึ้น
อือฮึ
มันก็เลยเป็นจุดขายของเราก็คือสดใหม่แล้วก็ความอร่อยมันก็ตามมาเอง
ค่ะคนอาจจะเคยคิดว่าส้มตำปูปลาร้าต้องไปกินริมทางร้อนๆถึง่จะอร่อยแต่ตอนนี้คือถูกสุขอนามัยทุกอย่างเย็นด้วยไม่ร้อนแล้วก็อร่อยด้วยของก็ยังสดอยู่ได้นี่ก็เลยกลายมาเป็นจุดขายนะคะ
ใช ครับ ใช่ ใช่ ใช่ครับ ครับ
ถ้าเป็นแบบนี้เห็นเมื่อกี้พูดถึงลูกค้าต่างชาติต่างชาติก็ชอบมากินไหมคะ
ครับ มาเยอะเลยครับครับโดยในเพื่อนของเราเนี่ยจะมีอ่าฝรั่งสิงคโปร์มาเลเซียอะไรแถบนี้แหละ
มาเยอะเลย อ๋อค่ะ
พอเข้ามาเยี่ยมมาหาเราอย่างเงี้ยเขาก็มารับประทานอาหารเราถูกปาก
อ
ชอบอ่าเพราะว่ารสชาติของเราเนี่ยจะเอาไว้รองรับเขาอยู่แล้วในเรื่องของ
ืม เขาทานได้
ไม่เผ็ด
อือฮึ
ไม่เผ็ดมากหรือต้องการจะเผ็ดของเราก็จะจัดให้ได้ตามที่ลูกค้าระบุมา
เขากินเป็นใช่ไหมคะคนสิงคโปร์ส้มตำไส้กรอกอีสานชอบมาก
ชอบมาก ชอบมากครับชอบมาก
ไทย salad Papaya salad
ใช่ครับใช่ๆชอบครับ
<chuckles> ชอบมากเลยนะคะแบบนี้อะเพราะฉะนั้นราคาของร้านตำแหลกแต่ละสาขานี่เหมือนกันไหมคะทุกที่เซตเป็นเพดานเดียวกันไหมคะ
ตอนนี้มีที่สาขาเดอะคริสตัล
อ๋อที่อาจจะ
หาที่หาที่สูงขึ้นมานิดนึงหาด้วยด้วย
อา
location ด้วย location แล้วก็ค่าเช่า
ด้วยค่าเช่าที่ด้วยนะคะอืมอันนี้ต้องเข้าใจผู้ประกอบการเขาบริหารหลายอย่างนะเพราะฉะนั้นคุณภาพเนี่ยเหมือนกันแต่ว่าในบางจุดเนี่ยค่าเช่าไม่เหมือนกันนะชานเมืองค่าเช่าราคาหนึ่ง
ค่าใช้จ่ายตรงนั้นครับ ได้ครับ ครับ ใช่ครับใช่
ในชในช่วง center มากๆก็โอ้โฮ ค่าเช่าแถวนั้นแพงมากเลยนะคะ
ใช่ครับแพง
แล้วก็อยู่ยากนะ ต้องเจ๋งจริงๆ
ถูกครับถูก
แล้วก็ต้องเขาเรียกว่าอะไรเนี่ย เปลี่ยนมือบ่อยมากอะ
ฮะ
เออ ต้องมีรายเก่าๆไม่กี่เจ้าที่ยังอยู่
ใช่
แล้วก็รักษาเอาไว้ได้นะคะตอนนี้ตำแหลกไปในย่านเมือง
ฮะ ใช่ครับใช่
บุกตลาด high-end ขึ้นมานิดนึงละ อยู่มาสักกี่กี่เดือนกี่ปีแล้วคะสำหรับสาขาที่ว่าค่อนข้าง high-end ขึ้นมานิดนึง
จะเข้าปีที่สี่แล้วครับเข้าปีที่สี่แล้วฮะอย่างสาขาปัญญานี้ปีที่ห้า
โอ้โห ไม่ธรรมดานะ โอ้โหนั่นก็กำลังซื้อเข้าไปใหญ่เลย
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
<laughs> นะคะ อยู่ในย่านที่ว่าครอบครัวมาเยอะ ออฟฟิศมาเยอะนะคะทีนี้พอเราเหลือบดูเนี่ย
ฮะ
ลูกน้องในครัวหรือว่าคนที่คอยเสิร์ฟอาหาร ดูไม่ขาดมือเลยนะคะ ทั้งที่ที่อื่นเขาก็ดูขาดแคลนคนกันเป็นว่าเล่นเลย ตรงนี้เราเจอปัญหาไหมคะ หรือถ้าไม่เจอเนี่ยเราบริหารจัดการยังไงคะ
จริงๆแล้วตอนนี้พนักงานเรา จะจะเข้ามาเรื่อยๆครับ
อืม
เพื่อนบอกเพื่อนคือเรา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 จัดการให้เขาอยู่คือเข้ามาเสื่อผืนหมอนใบเขาอยู่กับเราได้เลย
อา มีที่มีบ้านให้เขาด้วย
ครับ มีบ้านพักให้อยู่
โอ้มิน่าล่ะ
มาปุ๊บอ่ามีบ้านพักให้เขาอยู่มีรถรับส่ง
อา
อ่าแล้วก็เขาก็อยู่สบายเสื่อผืนหมอนใบมาอ่าไม่มีตังมาเราก็มีข้าวเลี้ยงของเขาสามมื้อ
โชคดีนะ อืม
เราดูแลเขาอย่างดีครับ
อ๋อ คือถ้าคนมาต่างบ้านต่างเมืองเก็บเงินได้เลยค่าเช่าไม่ต้องเช่า
ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่าอาหารฟรีสามมื้อ
ถูกครับ
สุดแสนจะโชคดี สุดแสนจะสบาย ดีกว่าพนักงานหลายๆคนที่มาจากต่างถิ่น
ใช่ครับ
ไปหมดกับค่าเช่าบ้านเหลือเดือนละ สองพัน ส่งให้ที่บ้าน แล้วทำไมถึงรู้สึกว่าเราต้องดูแลคนดีขนาดนี้คะ
ใช่
อะไรคือหลักคิดที่ทำให้เราใส่เข้าไปให้เขาเต็มที่
อืม เป็นเพราะตัวเองมากกว่าเริ่มเข้ามากรุงเทพใหม่ๆครับเมื่อหลายสิบปีก่อน มาถึงตอนนั้นก็ มันมาเรามาเรามาเจอปัญหาเรื่องค่าความค่าครองชีพความเป็นอยู่บ้านเช่าอะไรต่างๆมันจะเกิดปัญหาหมดเลย
อืม
มาอยู่ใหม่ๆมีเงินเหลืออยู่ไม่กี่ตังค์เองเอ๊ะทำยังไงบ้านก็จะไปอยู่ยังไงมันนึกไม่ออกเลยแล้วทีนี้พอเราพอมาถึงจุดที่เราเป็น เป็นผู้บริหารจัดการ
ผู้ประกอบการละอืม
ผู้บริหารจัดการผู้ประกอบการเนี่ยพอมีลูกน้องเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราจะเจอปัญหาเขาละเราจะมองเห็นปัญหาตรงนั้นละเอาตัวเองเป็นบรรทัดฐานเมื่อก่อน
ค่ะ
ฮะ จะถามความถามรายละเอียดของเขาว่าไปยังไงมายังไงตอนที่เขามาสมัครงานเสร็จแล้วพอเขารู้แบบนี้ส่วนมากจะเป็นแบบนี้กันหมดเลยงั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าคุณเปิ้ลก็บอก มีที่พักให้
อืม
ครับ
แล้วช่วยได้เยอะเลย
ได้เยอะเลยครับ
คนไม่ไปไหนเลยคราวนี้
ไม่ไปไหนเลย
แล้วชอบอยู่กันเป็นกลุ่มก้อนมีเพื่อน <chuckles> สนุกสนาน
ถูกครับถูกเพื่อนแนะนำเพื่อนมาอ๋ออยู่นี่สบายนะโน่นนี่นั่นครับ
แต่เราก็จะมีจำกัดเหมือนกันไหมคะว่าช่วงนี้คนเราเต็มแล้วนะ ก็ยังไม่อยากได้เพิ่มนะอะไรแบบเนี้ย
มีครับมีมีมี
เราก็ต้องบอกกันไว้นะคะ
มีครับมี
จริงๆพี่หวานนี่เป็นคนที่สู้ชีวิตพอควรเลยนะคะก็เห็นปัญหามาตั้งแต่ในยุคที่เริ่มต้นก้าวย่างจนกระทั่งมั่นคงแบบนี้
ครับ ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าครับ
โอ้โห สมัยนั้นก็นับย้อนกันไปเกือบเกือบสามสิบห้าปีเหมือนกัน นะคะ โอ้โฮ ถือว่าเป็นอะไรที่พิสูจน์การเดินทาง พิสูจน์เรื่องอาชีพการงาน แล้วก็การต่อสู้
ครับ
เพราะฉะนั้นตั้งแต่แรกเริ่มที่เราเริ่มทำ
ครับ
อุปสรรคมากกว่านี้แน่นอน เราต้องเอาใจไปใส่ผู้ประกอบการที่เขากำลังเริ่มเข้าธุรกิจ
แน่นอน
แล้วเจอปัญหาคล้ายๆกัน มีอะไรอยากจะฝากถึงเขาไหมคะ?
การที่จะเริ่มทำธุรกิจโดยเฉพาะร้านอาหารเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องมีก็คือเราจะต้องเป็นทุกอย่าง
อืม
ฮะเราจะต้องเป็นทุกอย่างแล้วก็เรียนรู้ทุกอย่างถึงเราทำไม่เป็นแต่เรารู้รู้ให้มากที่สุดรู้ในเรื่องของรายละเอียดต่างๆของอาหารของการบริหารคนอะไรต่างๆเสร็จแล้วถ้าเกิดว่าบางคนเนี่ยเปิดร้านอาหารเปิดไปปุ๊บเปิดเห็นตำแหลกเปิดโอ้อยากเปิดมั่งจังเลยเปิดอ่าเปิดในลักษณะเดียวกันเปิดแล้วเสร็จแล้วไปไม่รอดเพราะการบริหารจัดการไม่เขาไม่เขารู้ไม่จริงนะครับเขารู้ไม่จริง
อยากเปิดบ้างอืม อือฮึ อืม
พอเจอปัญหาปุ๊บถอยละแต่ของแต่ของเราเนี่ยสิบเจ็ดปีที่ผ่านมาเนี่ยปัญหาเราเยอะมากเลยด้วยการบุกเบิกที่ไม่ไม่ไม่มีร้านอาหารแบบนี้
อืม
มีแต่เพิง
ค่ะ
แล้วก็เป็นเราเป็นเจ้าแรกที่จะทำเพื่อให้มันมีภาพอย่างนี้เกิดขึ้นฉะนั้นปัญหามันมีแน่นอนเพราะเราไม่สามารถที่จะไปก๊อปใครลองผิดลองถูก
ค่ะ
หาลองผิดลองถูกเองฉะนั้นปัญหาเหล่านั้นมันก็เลยกลายเป็นบทเรียนประสบการณ์ไปก็เลยอยากจะอยากจะฝากกับผู้เอ่อผู้ประกอบการรายใหม่ที่จะเกิดขึ้นนะครับ
ค่ะ
ถ้าต้องการที่จะทำธุรกิจนี้จะต้องเรียนรู้ให้จริง
อืม
ฮะเก็บรายละเอียดให้ครบแล้วก็ตอบโจทย์ลูกค้าให้ได้ฮะในเรื่องของว่าลูกค้าต้องการอะไรอยากจะแบบอยากจะได้รายละเอียดแบบไหนเราต้องเราต้องจะต้องชี้เข้าไปในตัวลูกค้าเลยว่าการที่ลูกค้าเข้ามาที่ร้านเราเนี่ยจุดประสงค์ก็คืออะไร
อืม อือฮึ
ฮะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นสายป่านอย่างเดียวไม่พอ
ฮะ
มีสไตล์อย่างเดียวก็ไม่พอหรือบอกว่าก็ฉันเป็นนักกินน่ะ
ฮะ
ฉันกินแล้วฉันรู้ว่าฉันทำได้ไม่ได้
ฮะ
ก็ไม่ได้
ถูกฮะ
คือต้องทำเป็นทุกอย่างทุกอนู ไม่ว่าอะไรจะบกพร่องปุ๊บ
ใช่ครับ
คุณจะรู้ทันทีว่า
แก้
ลูกค้าไม่ต้องอ้าปากเลย รู้แล้วอะไรคือปัญหาใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
นี่คือสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะ
ใช่ครับ
แล้วต้องบอกว่าอย่าท้อด้วย
อย่าท้อ
ต้องก้าวมาให้ได้ ปัญหามีตลอดทางค่ะ
ท้อได้ครับอย่าถอยคุณเปิ้ลก็มีหลายรอบเหมือนกันสิบเจ็ดปีที่ผ่านมาเนี่ยท้อจะหยุดดีไหมแต่เธอไม่เคยถอยเธอไม่เคยถอย
อืม <laughs> โอ้ยอย่าหยุดเลยแต่ต้องยอมรับว่าเจ้าที่แข็งแข็งแบรนด์แข็งแข็งแบบนี้มีไม่กี่เจ้าแล้วทำให้อาหารที่ดูพื้นมากๆ
ใช่ครับ
มาอยู่บนห้างได้ มาอยู่บนร้านที่โอ้ทุกคนพร้อมที่จะเข้ามาเพราะว่าเขาสะอาดอร่อยได้
ได้ ใช่ครับ
ต้องบอกว่านี่คือหนึ่งฝีมือคนไทยและผู้ประกอบการไทยนะคะที่ยังมีใจอยากจะเปิดเรียนรู้ให้เยอะๆค่ะ แล้วก็ลองฟังประสบการณ์ต่างๆ ที่เขาถ่ายทอดกันมา จับเรื่องบทเรียนต่างๆ เรียนรู้เองก็ได้ หรือนำจากผู้ที่สำเร็จแล้วมาเรียนรู้ผสมผสานกันก็ได้ แล้วคุณก็จะมีแรงใจมากขึ้นนะคะ
ใช่ครับ ใช่
ขอบคุณพี่หวานมากค่ะ
ครับขอบคุณครับ
และนี่ก็คือเรื่องราวที่น่าสนใจกับแนวคิดดีๆของการทำธุรกิจร้านอาหารแบบตำๆแซ่บๆตำแหลกแบบนี้นะคะ ต้องดูกันต่อไปว่าสาขาที่ห้าจะไปเปิดที่ไหนนะคะ แต่แน่นอนว่าไปที่ไหนทุกๆครอบครัวอ้าแขนรับอยู่แล้วสำหรับร้านนี้ค่ะ ไปต่อกันเลยมันนี่สามร้อยหกสิบค่ะ
อย่าได้ลืมเลือนน้ำพริกน้ำแก
ถ้วยเก่า มันหล่อเลี้ยงเราเมื่อข้าวติงเท่าฟ้าหอยไปเจอแซนด์วิชน้ำพริกน้ำแกงเลยลอยได้ชิมข้าวหน่อยก็อย่าลืมอาหารบ้านเรา